กัมพูชาเป็นประเทศเล็กๆที่มีประชากรกว่า 7 ล้านคนเป็นประเทศที่ไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดนโยบายของอเมริกาในขณะนั้นเคารพความเป็นกลางของชาวกัมพูชาเป็นอย่างสูงแต่เมื่อเกิดสงครามเวียดนามขึ้นอเมริกาอ้างว่ามีความจำเป็นที่ต้องส่งทหารเข้าไปเพื่อเข้าไปช่วยชาวกัมพูชาโดยอเมริกายืนยันว่าไม่ได้เข้ามาเพื่อรุกรานและสงครามที่เริ่มต้นขึ้นที่เวียดนามก็เริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่กัมพูชาระเบิดที่สหรัฐทิ้งลงมาก่อให้เกิดความโกรธแค้นคับข้องใจเพราะมีชาวกัมพูชาจำนวนมากที่ต้องตายบ้านเรือนไร่นาถูกทำลายหลายคนจึงหันเข้าร่วมกับพวกเขมรแดงโดยกลุ่มเขมรแดงสัญญาว่าจะกอบกู้ชาติกัมพูชาคืนจากนายพลลอนนอนซึ่งมีคนจากวอชิงตันนะครับคอยหนุนหลังแต่มีน้อยคนมากที่รู้ว่าผู้นำของเขมรแดงคือใครหรือเจตนาที่แท้จริงของพวกเขาคืออะไร ตอนนี้กบฏคอมมิวนิสต์ได้ล้อมเมืองพนมเปญเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มเรื่องที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งและนี่ก็คือหลงอึงเป็นเด็กสาวที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะดีมีพ่อแม่พี่น้องอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัวใหญ่ที่ดูอบอุ่นส่วนพ่อของหลงก็เป็นถึงหัวหน้านายทหารของนายพลลอนนอนแต่ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องให้พ่อของหลงเครียดเนื่องจากทางสหรัฐได้มีประกาศให้นายทหารของทางสหรัฐทุกนายออกจากกัมพูชาทันทีและเมื่อไม่มีทหารสหรัฐอยู่พ่อของหลงก็กลัวนะครับว่าเขมรแดงจะมีอำนาจมากขึ้นและจะเป็นภัยต่อกัมพูชา และสิ่งที่พ่อของหลงกลัวก็เกิดขึ้นหลังจากที่ทหารสหรัฐออกจากกัมพูชากลุ่มเขมรแดงก็เคลื่อนพลเข้าสู่กรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาทันทีและทำการยึดอำนาจจากทหารกัมพูชาหลังจากนั้นก็ได้สั่งให้ทุกคนที่อยู่ในเมืองอพยพออกจากตัวเมืองทันทีโดยทางกลุ่มเขมรแดงอ้างว่าสหรัฐจะทำการทิ้งระเบิดลงมาใส่ตัวเมืองให้ทุกคนอพยพออกจากตัวเมืองกันไปก่อนครบ3วันค่อยกลับเข้ามาใหม่พ่อของหลงจึงได้บอกให้ทุกคนนะครับรีบเก็บข้าวของเพื่อที่จะได้อพยพไปพร้อมกับคนอื่นๆโดยที่หลงเองเธอก็ยังเด็กมากและไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องย้ายออกจากบ้าน หลังจากที่เก็บข้าวของกันเสร็จครอบครัวของหลงก็ได้ใช้รถกระบะขับออกจากตัวเมืองไปพร้อมกับกลุ่มคนอีกจำนวนมากโดยที่ระหว่างทางเห็นว่ากลุ่มเขมรแดงได้จับตัวกลุ่มข้าราชการเอาไว้ทั้งหมด เดินทางออกจากตัวเมืองกันมาได้สักพักทั้งหมดก็ได้จอดรถข้างทางเพื่อที่จะหยุดพักตั้งแคมป์กันก่อนพรุ่งนี้นะครับค่อยเดินทางกันต่อแต่พอเช้าทุกคนก็โดนกลุ่มเขมรแดงนะครับเร่งให้ออกเดินทางโดยที่ทั้งหมดยังไม่รู้นะครับว่าจะต้องเดินทางไปไหนระหว่างที่ครอบครัวของหลงที่กำลังเก็บข้าวของนะครับเพื่อที่จะเดินทางกันต่อก็มีทหารเขมรแดงคนหนึ่งได้เดินมาบอกให้ทิ้งรถเอาไว้ซึ่งพ่อของหลงก็ยอมแต่โดยดีและบอกให้ทุกคนนะครับรีบเก็บข้าวของออกจากรถแต่ในระหว่างที่เก็บข้าวของกันอยู่นั้นทหารเขมรแดงคนหนึ่งก็ได้เห็นนาฬิกาที่พ่อของหลงใส่จึงได้บอกให้ถอดออกมามันเป็นนาฬิกาที่ดูแพงจึงทำให้ทหารเขมรแดงคนนั้นนะครับสงสัยว่าพ่อของหลงเป็นใครถึงมีนาฬิกาแบบนี้จึงพยายามเค้นถามนะครับว่าพ่อของหลงเป็นข้าราชการหรือเปล่าซึ่งพ่อของหลงก็ยืนยันว่าไม่ใช่นาฬิกาที่ใส่นะครับเป็นของขวัญที่นายให้มาและทหารเขมรแดงก็ไม่ได้ติดใจอะไรทำให้ครอบครัวของหลงนะครับรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ครอบครัวของหลงและชาวเมืองคนอื่นๆได้ออกเดินทางกันต่อโดยที่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะต้องเดินทางไปถึงไหนทั้งหมดได้เดินทางจนมืดจึงได้หยุดพักตั้งแคมป์กันอีกรอบและในช่วงดึกพ่อของหลงก็ได้เอาบัตรประจำตัวข้าราชการของเขาออกมาและก็เผาทำลายทิ้งเพราะถ้าถูกจับได้ว่าเป็นพวกข้าราชการทั้งเขาและครอบครัวอาจจะไม่มีใครรอด เข้าสู่วันที่ 3 ทั้งหมดยังคงเดินทางกันต่อไปตามเส้นทางที่พวกเขมรแดงกำหนดให้โดยที่หลงเธอก็ยังเป็นเด็กเมื่อครบ3วันเธอก็เริ่มบ่นนะครับว่าทำไมถึงยังไม่ให้กลับบ้านเธอคิดถึงบ้านโดยที่พ่อของหลงก็ได้แต่บอกว่ากลับบ้านตอนนี้ยังไม่ได้ครอบครัวของหลงนะครับและคนอื่นๆก็ได้เดินทางจนมาถึงด่านตรวจเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับลงทะเบียนว่าใครเป็นข้าราชการหรือคนของนายพลลอนนอนบ้างรวมทั้งคนที่ทำงานไม่ได้จะถูกแยกออกระหว่างที่รอคิวเพื่อเดินไปลงทะเบียนพ่อของหลงก็ได้ย้ำให้กับครอบครัวของเขาไปว่าพวกเขาเป็นครอบครัวแรงงานให้ทำตามพวกเขมรแดงสั่งทุกอย่างและห้ามใครเถียง ทหารเขมรแดงจะยึดข้าวของที่มีค่ารวมทั้งเงินเอาไว้ทั้งหมดโดยที่ให้เหตุผลว่ากัมพูชาใหม่จะไม่มีระบบธนาคารไม่มีการค้าไม่มีทรัพย์สินส่วนตัวไม่มีคนรวยไม่มีคนจนไม่มีการแบ่งชนชั้นตอนนี้ทุกคนจะเท่าเทียมกัน และระหว่างที่ตรวจค้นข้าวของกันอยู่ก็มีบางคนนะครับที่ถูกจับแยกตัวออกไปเพราะถูกจับได้ว่าเป็นพวกข้าราชการแต่ครอบครัวของหลงนะครับก็ผ่านด่านมาได้โดยที่พ่อของหลงก็ได้บอกกับพวกทหารเขมรแดงไปว่าเขาเป็นคนงานห่อของที่ท่าเรือและแน่นอนกลุ่มคนที่ถูกจับแยกตัวออกไปจะถูกสังหารทิ้งทั้งหมด ครอบครัวของหลงนะครับยังคงเดินทางกันต่อจนเข้าเขตชนบทที่เต็มไปด้วยไร่นาหลงที่ยังเป็นเด็กนะครับก็เดินโซซัดโซเซด้วยความเหนื่อยล้าจนได้มาเจอกับลุงของเธอที่ได้นั่งเกวียนออกตามหาครอบครัวของหลงตั้งแต่ได้ข่าวว่ามีการอพยพออกจากพนมเปญหลังจากที่ได้เจอกับครอบครัวของหลงลุงก็ได้พาทุกคนนะครับขึ้นเกวียนเพื่อไปพักที่บ้านของลุงกันก่อน ชาวบ้านแถบชนบทแถวนี้ส่วนมากจะเข้าร่วมกับพวกเขมรแดงเพราะมีความโกรธแค้นนะครับที่สหรัฐได้ทิ้งระเบิดลงมาใส่ไร่นาบ้านเรือนเสียหายและถ้าพ่อของหลงนะครับอยากจะอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้จะต้องไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านแต่ก็ต้องระวังว่าคนของอังกาจะรู้ว่าเป็นคนที่มาจากตัวเมืองซึ่งอังกาก็คือผู้นำของเหล่าเขมรแดงนั่นเอง แต่ครอบครัวของหลงนะครับอยู่บ้านลุงได้แป๊บเดียวก็จำเป็นต้องย้ายออกเพราะครอบครัวของลุงก็กลัวนะครับว่าพวกเขมรแดงจะรู้ว่าพ่อของหลงเป็นทหารและถ้าเกิดโดนจับได้ครอบครัวของลุงก็จะโดนไปด้วยลุงจำเป็นต้องให้ครอบครัวของหลงย้ายออกไปอยู่ที่ใหม่ ครอบครัวของหลงนะครับจึงได้เดินทางมารวมกับครอบครัวอื่นๆที่ได้เดินทางออกมาจากตัวเมืองหลังจากนั้นไม่นานก็มีรถจากทหารเขมรแดงนะครับมารับทุกคนไปและพาทุกคนมาส่งที่ค่ายแห่งหนึ่งและให้แต่ละครอบครัวนะครับสร้างที่พักเป็นของตัวเองผู้นำของเขมรแดงจะปฏิเสธทุกอย่างที่เป็นสังคมจักรวรรดินิยมและศักดินาและให้ทุกคนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดทุกคนจะถูกสั่งให้ใส่เสื้อผ้าที่เหมือนกันย้อมผ้าสีสดใสให้เป็นสีดำเพื่อขจัดความเป็นตะวันตกออกไปทุกคนจะถูกปลูกฝังให้เชื่อฟังอังกาและอังกาจะดูแลทุกคนเองโดยที่แต่ละคนนะครับจะต้องทำงานเพื่อแลกกับอาหารในแต่ละมื้อซึ่งหลงที่เป็นเด็กก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ และการอยู่ที่นี่ก็ใช่ว่าจะสุขสบายทั้งหมดจะถูกใช้แรงงานอย่างหนักใครไม่ทำจะถูกซ้อมแต่การทำงานหนักทุกคนกลับได้อาหารกลับมาเพียงน้อยนิดและสิ่งที่ทุกคนปลูกนะครับจะถูกเก็บเกี่ยวและนำส่งให้ทหารแนวหน้าคนที่เป็นคนปลูกนะครับไม่มีสิทธิ์กินทำให้ทุกคนตอนนี้นะครับต่างหิวโซรวมทั้งครอบครัวของหลงเองก็ไม่ต่างจากครอบครัวอื่นๆเวลายังคงผ่านไปตอนนี้ทางกลุ่มทหารเขมรแดงต้องการแรงงานเพิ่มมากขึ้นอังกาได้มีคำสั่งให้หาคนหนุ่มสาวในค่ายออกไปทำงานนอกค่ายทำให้พี่ชาย2คนและพี่สาวอีก1คนของหลงที่โตพอที่จะแยกจากครอบครัวออกไปทำงานนอกค่ายและการที่แยกครั้งนี้ทุกคนก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งไหมส่วนคนที่ยังอยู่ในค่ายก็จะถูกใช้งานอย่างหนักไม่เว้นแม้แต่พวกเด็กๆและการที่อยู่ที่ค่ายแห่งนี้เด็กๆที่เห็นศพคนตายก็กลายเป็นเรื่องปกติไปซะแล้ว ระหว่างที่ทำงานเก็บผลผลิตที่ปลูกโจพี่สาวของหลงนะครับที่อายุไม่ห่างกันมาเนื่องด้วยความหิวระหว่างที่เก็บถั่วฝักยาวเธอก็ได้แอบขโมยกินไปด้วยแต่ก็ดันถูกจับได้ทำให้เธอนะครับทั้งโดนด่าและโดนตีซึ่งหลงก็ทำได้เพียงแค่ดูพี่สาวของตัวเองโดนทำร้ายร่างกายงานก็หนักข้าวก็แทบไม่มีให้กินครอบครัวของหลงนะครับก็ต่างพากันคิดถึงช่วงเวลาก่อนที่จะมีการปฏิวัติพวกเขาอยู่กันอย่างสุขสบายกินอิ่มนอนหลับแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นครอบครัวของหลงนะครับก็ได้รับข่าวร้ายพี่สาวคนโตที่ได้ออกไปทำงานนอกค่ายป่วยไม่สบายแม่ของหลงจึงรีบไปดูอาการลูกสาวแต่พอเห็นสภาพลูกของตัวเองก็น่าสงสารมากๆร่างกายฟกช้ำไปทั้งตัวและดูเหมือนว่าอาการจะหนักมากไม่รู้ไปโดนอะไรมาบ้าง และหลังจากนั้นไม่นานพี่สาวคนโตของหลงเธอก็ไม่รอดสร้างความเสียใจให้กับครอบครัวของหลงเป็นอย่างมากแต่เนื่องจากที่หลงอายุยังน้อยยังไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่าการตายมันคืออะไรเธอจึงได้แต่ถามโจนะครับว่าตายแล้วจะเป็นยังไงต่อ วันเวลายังคงผ่านไปและในช่วงสายของวันหนึ่งกลุ่มทหารเขมรแดงก็ได้มาตามตัวพ่อของหลงซึ่งพ่อของหลงก็รู้ทันทีว่าเขาต้องไปเจอกับอะไรสุดท้ายวันนี้ก็มาถึงจนได้พ่อของหลงนะครับได้ล่ำลากับเมียของเขาก่อนที่จะเดินตามทหารไปซึ่งเด็กๆก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลงเองก็ได้แต่มองพ่อของเธอนะครับเดินตามทหารเขมรแดงไป หลังจากที่ขาดหัวหน้าครอบครัวไปแม่ของหลงก็คิดว่าให้ลูกๆอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วในช่วงกลางดึกแม่ก็ได้บอกให้ลูกๆทั้ง3นะครับหนีออกจากค่ายและให้แยกย้ายกันไปคนละทางเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ทีแรกเด็กๆก็ไม่มีใครอยากแยกจากแม่แต่แม่ก็ยืนยันนะครับว่าให้ไปไม่งั้นคงไม่มีใครรอดแม่ได้บอกให้ลูกๆทั้ง3นะครับเดินเท้าจนไปถึงค่ายใช้แรงงานและบอกที่ค่ายว่าเป็นเด็กกำพร้าและห้ามบอกชื่อจริงเด็ดขาดและก่อนที่จะออกเดินทางแม่ก็ได้แบ่งรูปให้เด็กๆทั้ง3เก็บเอาไว้ดูต่างหน้าหลังจากที่ล่ำลากันเสร็จแม่ก็ได้บอกให้ลูกๆทั้ง3นะครับออกเดินทางกันได้และอย่าให้โดนจับได้โดยเด็ดขาด ทั้ง3คนนะครับพากันหนีออกจากค่ายไปโดยที่ทั้ง3ก็ได้พากันเดินไปตามเส้นทางเรื่อยๆเวลาผ่านไปจนถึงช่วงสายๆของอีกวันทั้ง3ก็ได้เดินทางจนมาถึงทางแยกคิมนะครับซึ่งเป็นพี่ชายของหลงแกได้แยกไปอีกทางส่วนโจและหลงพากันเดินไปอีกทางแต่ทางที่หลงกับโจเดินไปกลับได้เจอกับกลุ่มทหารเขมรแดง หลงเธอเป็นเด็กฉลาดก็ได้ทำตามที่แม่เธอบอกหลงได้บอกกับทหารไปว่าเธอทั้งสองนะครับเป็นเด็กกำพร้าและกำลังหาที่อยู่ซึ่งกลุ่มทหารก็ไม่ได้สงสัยอะไรและแนะนำเส้นทางให้ทั้งคู่เดินไปที่ไร่นาจุดที่เป็นค่ายแรงงาน หลงและโจเดินทางจนมาถึงนาข้าวผู้ดูแลที่นี่เมื่อเห็นเด็กทั้งสองเข้ามาและเห็นว่าเป็นเด็กกำพร้าจึงได้รับเข้ามาอยู่ที่ค่ายด้วยซึ่งที่นี่ทั้งคู่จะต้องทำงานแลกข้าวกินเหมือนกันแต่ดีกว่าที่เดิมที่พวกเธออยู่อย่างน้อยทั้งคู่ก็ได้กินอิ่ม โจและหลงยังเด็กมากพวกเธอก็ได้แต่คิดถึงครอบครัวที่เคยอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ตอนนี้นะครับก็เหลือกันเพียงสองพี่น้องเวลายังคงผ่านไปเรื่อยๆโดยที่โจและหลงยังคงทำงานอยู่ที่ค่ายแรงงานแต่ที่ค่ายแห่งนี้นะครับไม่ได้ใช้แรงงานอย่างเดียวแต่ที่ค่ายจะมีการคัดเลือกเด็กที่มีความกล้าไปฝึกเป็นทหารอีกด้วยโดยที่หลงเธอก็ถูกคัดเลือกให้ไปฝึกที่ค่ายทหารของกลุ่มทหารเขมรแดงทำให้ครั้งนี้หลงและโจต้องแยกจากกัน หลงได้มาอยู่ที่ค่ายรวมกับเด็กคนอื่นๆจำนวนมากที่ถูกคัดเลือกมาเหมือนกันเด็กทั้งหมดนะครับจะถูกล้างสมองให้เชื่อในผู้นำอังกาและให้ทำทุกวิถีทางเพื่อต่อต้านพวกเวียดนามพวกเด็กๆนะครับจะถูกสอนให้รู้จักการต่อสู้การใช้อาวุธรวมทั้งสอนให้เด็กๆขุดหลุมวางกับระเบิดในเส้นทางที่คิดว่าพวกศัตรูจะมา หลงถูกฝึกอยู่ที่ค่ายมาได้สักระยะเธอก็ได้รับอนุญาตนะครับให้กลับไปหาพี่สาวได้ 2-3 ชั่วโมงและค่อยกลับเข้ามาที่ค่ายแต่แทนที่หลงจะกลับไปหาโจเธอเลือกที่จะกลับไปหาแม่พร้อมกับห่อข้าวเพื่อที่จะเอากลับไปฝากแม่และน้องสาวแต่พอหลงเดินทางมาถึงค่ายที่แม่เธออยู่มันกลับดูเปลี่ยนไปมากมันดูไม่ต่างจากค่ายร้างหลงได้เดินไปดูกระท่อมที่เธอเคยอยู่แต่กลับไม่มีใครอยู่เลยมันดูรกร้างเหมือนไม่มีคนอยู่มานานแล้วระหว่างที่ยืนงงอยู่ในกระท่อมก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับได้เดินมาบอกกับหลงว่าแม่กับน้องของเธอนะครับถูกทหารพาตัวไปซึ่งหลงก็รู้ทันทีว่าแม่และน้องของเธอนะครับคงไม่รอดหลงเธอก็เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่กลับต้องมาเจอเหตุการณ์ที่ทำร้ายจิตใจของเธอครั้งแล้วครั้งเล่า หลังจากที่ไปหาแม่และน้องไม่เจอหลงก็เลยกลับมาที่ค่ายฝึกอีกครั้งเธอฝึกด้วยความโกรธแค้นแต่ในช่วงกลางคืนนะครับในระหว่างที่หลงกำลังเข้านอนเสียงระเบิดก็ดังขึ้นตามมาด้วยเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวเวียดนามได้เข้ามาบุกถึงที่ค่ายหลงเธอก็ได้แต่ยืนงงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อตั้งสติได้เธอก็รีบวิ่งออกจากค่ายฝึกและรีบวิ่งไปหาพี่สาวของเธอที่อยู่ค่ายแรงงานแต่พอมาถึงค่ายแรงงานนะครับที่นี่ก็ถูกถล่มเละเหมือนกันหลงพยายามตามหาพี่สาวของเธอแต่ก็ไม่เจอเธอก็ได้แต่ร้องไห้ออกมาพร้อมกับเรียกชื่อพี่สาวของเธอหลงเหลือพี่สาวอยู่เพียงคนเดียวครับแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าพี่ของเธอเป็นตายร้ายดียังไง หลงเธอได้เดินไปกับกลุ่มคนที่หนีออกมาจากค่ายเธอเดินด้วยสีหน้าอันเศร้าหมองไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีแต่แล้วเธอก็มีโชคดีอยู่บ้างโจพี่สาวของหลงนะครับเธอยังไม่ตายและตามมาหาหลงจนเจอรวมทั้งคิมนะครับพี่ชายของหลงที่แยกกันไปก่อนหน้านี้ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งทั้งสามดีใจเป็นอย่างมากและหลังจากนั้นก็ได้พากันเดินทางต่อชาวบ้านและเด็กๆนะครับได้พากันเดินเข้าเขตที่ทหารเวียดนามดูแลพวกเขาหวังว่าอย่างน้อยก็คงไม่แย่เท่ากับอยู่พวกทหารเขมรแดง ผู้อพยพทุกคนรวมทั้งเด็กๆก็ได้พากันมาสร้างที่พักเพื่อใช้หลับนอนหลงโจและคิมก็ได้ไปรวมกับเด็กกลุ่มอื่นๆอีกกลุ่มที่เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันพวกเด็กๆนะครับช่วยกันทำอาหารไม่ว่าจะเป็นไก่ที่คิมจับมาได้รวมทั้งงูนะครับที่พวกเด็กๆจับมาเอามาทำอาหารแบ่งกันกินเด็กๆได้ช่วยกันหาอาหารกินเองดูจะมีความสุขกว่าตอนอยู่ที่ค่ายกันมาก แต่เช้าวันต่อมาขณะที่เด็กๆยังนอนกันไม่ตื่นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นทำให้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมากพวกเขมรแดงนะครับได้ทำการบุกโจมตีเสียงปืนเสียงระเบิดดังสนั่นเกิดความวุ่นวายขึ้นทุกคนต่างพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดทหารเวียดนามก็ได้ออกมายิงปะทะกับพวกทหารเขมรแดงกระสุนระเบิดบินว่อนไปทั่วมีชาวบ้านและเด็กๆหลายคนนะครับที่โดนลูกหลงส่วนคนอื่นๆก็ได้พากันวิ่งหนีตายเพื่อข้ามหนองน้ำไปอีกฝั่ง หลงโจคิมได้พากันวิ่งหลบไปตรงคูน้ำเพราะถ้าวิ่งไปบนเนินนะครับมันอันตรายมากเพราะมีเพื่อนคนหนึ่งวิ่งไปก่อนหน้าก็เพิ่งโดนยิงตายไปทำให้ทั้งสามนะครับไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีทหารเขมรแดงยังคงยิงเข้ามาใส่ไม่หยุดและเริ่มบีบพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆทั้งสามนะครับต้องตัดสินใจออกจากคูน้ำและหนีขึ้นไปบนเนิน ทหารทั้งสองฝ่ายยังคงยิงปะทะกันอย่างเดือดและตอนนี้ทั้งสามก็อยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วจึงตัดสินใจพากันวิ่งหนีขึ้นไปบนเนินเป็นฉากที่ลุ้นมากแต่ทั้งสามนะครับก็สามารถขึ้นมาเนินได้สำเร็จและพากันรีบวิ่งเข้าไปในป่านะครับพร้อมกับคนอื่นๆแต่ตรงที่เด็กๆและชาวบ้านพากันวิ่งเข้ามา กลับเต็มไปด้วยกับระเบิดจึงทำให้มีคนจำนวนมากที่วิ่งเข้ามาวิ่งไปเหยียบกับระเบิดแถมหลงเธอก็ได้หลงกับพี่ๆของเธออีกด้วยหลงได้แต่ยืนดูคนจำนวนมากนะครับโดนกับระเบิดและที่สำคัญกับระเบิดพวกนี้มันเป็นกับระเบิดที่เธอและเด็กๆในค่ายฝึกเป็นคนมาติดตั้งเอาไว้เธอได้แต่ร้องไห้และค่อยๆเดินนะครับเพราะไม่รู้ว่ากับระเบิดมันอยู่ตรงไหนบ้างพร้อมกับเรียกหาพี่ๆของเธอหลงกลัวเป็นอย่างมากว่าพี่ๆของเธอนะครับอาจจะวิ่งไปโดนกับระเบิดที่เธอเป็นคนฝังเอาไว้เอง หลงเธอถือว่าโชคดีมากที่สามารถผ่านพวกกับระเบิดมาได้พร้อมทั้งโจและคิมก็รอดมาได้เช่นกันทั้งสามนะครับได้มารวมอยู่กับผู้อพยพคนอื่นๆผู้คนที่นี่นะครับได้รับความช่วยเหลือมีการสร้างโรงพยาบาลภาคสนามเพื่อรักษาคนเจ็บและคนป่วย หลงโจคิมอยู่กันมาได้สักพักพวกเขาก็ได้รับข่าวดีอีกครั้งพี่ชายสองคนที่ถูกส่งออกไปทำงานนอกค่ายในตอนต้นเรื่องก็ถูกช่วยกลับมาทำให้ทั้งหมดดีใจเป็นอย่างมากที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง หลงและพี่ๆของเธอรอดจากเนื้อมือของทหารเขมรแดงมาได้และใช้ชีวิตจนถึงปัจจุบัน ด้วยการประหัตประหารความอดอยากและถูกบังคับใช้แรงงานเขมรแดงได้ฆ่าคนอย่างมีระบบไปเกือบ1 ใน 4ของประชากรทั้งประเทศ และก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบ ถ้าหากว่าผมสปอยผิดพลาดประการใด หรือเนื้อหาตกหล่น ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดคอมเมนต์ และเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า ส่วนวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ